โอ้ กเนี่ยบอกกันเนอะ
บอกขึ้นมาเปลี่ยนเสื้อแต่บักโดนเฮ็ดหยังก็ซ่าซ่าสิแกงเฮ็ดแกงนั่นแกงนี่ก็บ่ทันได้แล้วดอก สมหญิงอะคือว่าขึ้นมาเปลี่ยนเสื้อมื้อเดียวคือโดนแท้จะจะถ่ายไหม
เป็นอย่าง อะไร
จะถ่ายไหม
อะไร
ก็เธอบอกจะถ่ายแกงเห็ดไง
ก็กำลัง
อยากกินแกงเห็ดก็รออยู่เนี่ย
กำลังพักอยู่
โอ้ยนั่นน่ะ
ใหญ่ค่ะ
คน นั่น นั่นดูอีแม่
อีแม่บางครั้งไม่ถูกตามมาเรียกฉันเหรอบอกแล้วไง ฉันก็
<laughs> เจ็บบ่
ฉันก็พักนิดนึง
พักนิดนึงก็บอก
พักให้ถ่ายถ่ายถ่ายแกก็ต้องถ่ายดอก
ไม่ใช่ก็เธอ
ไม่มีใครเห็นดอก
ก็เธอบอกว่าจะขึ้นมาเปลี่ยนเสื้อเธอไม่ได้บอกว่าจะขึ้นมาพัก
ถ้าเปลี่ยนเสร็จแล้วก็อยากจะพักนิดนึงอะไรวะอีแม่
ศูนย์แล้ว
แป๊บเดียวก็อยากจะเอ็นหลังแป๊บติดก็ไม่ได้หรอก
ใครอยากกิน ไม่ใช่ใครอยากกิน
ในบ้านหลังเนี่ยใครก็ไม่ได้พักไม่ได้หรอกได้แต่ไทยอย่างเดียว
สมเหยง สมเหยงสมเหยง เดี๋ยวถ้าแดดแสงมันหมดเดี๋ยวก็ถ่ายไม่ได้ฉันไม่ถ่าย
แต่แสงอะไรที่ประเทศไทยแต่แสงได้คือหอนแท้มันไม่หมดหรอกวันนี้หมดแล้วพูดนี้มาอีก
ดูสิเธอนี่นะมันเหี่ยวเฉาขนาดดอกไม้บนหัวเธอนะยังเหี่ยวเลยฉันคิดว่าเธอมันเหี่ยวทุกอย่างนี่แหละเหี่ยวไปซะทุกอย่างเนี่ย
แล้วแม่เมนูเห็ดเผาะเริ่มจากตรงไหนคะบอกมาโลด
ปั้นยานาง
ไปยานั่ง
ปั้นยานางคั่นเอาน้ำมันมาใส่ในหม้อ
คันอีกแล้วปั่นได้ปะ
ปั้นเอา
ยินดีจ้ะ
ใส่หลักเครื่องมัน
มิสสกลนครมาดูยา
โอ้ยคอแตก
แล้วก็เนี่ยบอกกันเนอะ
บอ
เดี๋ยวเธอแหละโอ๊ย
เฮ้ยฮ่า
อย่าบอกบ่มวน
ได้จ้าอีแม่
เออปั่นก่อน
เอามากองใส่หม้อ
ไม่ได้กินหรอก
เอานี่ใส่นี่ อืม ไปเหมือนกัน อย่าให้อันนั้นตกแตกเด้อ มีอันเดียวเด้
ที่หลังนี่นะสิแกงยังนี่บ่ให้บ่ทาแล้วสมหญิงหิวเข่าว
โอ้ย
หิวข้าวอีหยังเมื่อสิทานข้าวทั้งวันค่ะ
<laughs>
แพ้ใส่นี้ป่ะ
จ้า
จ้าโอเค
ใส่
แม่เวลาที่เป็นน้ำมันหวานนะคนที่เป็นเบาหวานนะกินไม่ได้ไม่ใช่ปะ
ไม่เป็นไร
ทำไมเอาเขาเรียกว่าหวานไม่ใช่เหรอ
มันแค่มันไม่ขมไง
แค่มันไม่ขมสิ่งที่มันไม่ขมเขาเรียกว่าหวานเหรอ
ชื่อมันเฉยๆว่า
ไม่ใช่บางอันนะถ้าไม่หวานก็อาจจะเปรี้ยวก็ได้อาจจะขมก็ได้เคยชิมเหรอ
เคยชิม
เคยชิมตอนไหน
ชิมตอนที่ปอก
กี่ครั้ง
คำเดียว
ทำไมไม่คำสองคำอ่ะ
คำเดียวก็พอ
โอ้ยสมหญิงฝากเฮ็ดแน่หมองนี้มันฮ้อน
งอนละอ๋อพอปะ ไม่พอปะไม่
พอแล้ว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 เอามาใส่หม้อ
โอเคแล้วก็คนใช่ไหมแม่
เบาๆจะหล่นแตก
โอ้ ยเนาะ สมหญิงเป็นหยังคือมักย่องแท้เฮ้อ
คนเอาน้ำ นั่น
นั่น
โอ้ยเอวดีเลยเนาะ เอาก็เราจะกิน
ก็สิ แต่เขาเห็นสองคนแหละกับพ่อทำไมเนาะพ่อหนาเลยพ่อหนาถามพ่อมาแล้วเนี่ยยังไม่เสร็จเลยสมหญิงอะ
เออ
ตั้งหม้อไฟอ่อนไว้
ตั้งหม้อไฟเลย
ไฟอ่อนไว้เด้อมันจะตำพริกข้าวเบื่อใส่ทีนี้ไปไปตำพริกตำพริกเร็วเร็วเร็ว อ่ะตำโคก
ตามข้าวเบื่อก่อน
ระวังเข้าตา
อันนี้ข้าวเปล่าค่ะข้าวตาปุ๊บเป็นเหนียงทำให้สายตาดีขึ้น
นั่น
นี่
ยายท่าจิ๊บเจ็บปากแล้วแสดงว่าหิวข้าวได้หนู
อันนี้ข้าวซื่อๆแม่
เวลาเวลายายทาหิวข้าวต้องทำไงนะ
ข้าวเบื่อมันไม่ได้รสชาติเลยนะทำไมก็ต้องกลืนน้ำลายแรงขนาดนี้นะยังกลืนน้ำลายมาถึงตรงนี้แต่คอร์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 
อืม
เบื่ออีหลีดิมายืนตรงนี้สิไม่บอก คอร์คอร์คอร์ ก็ข้าวเบื่อก็ไม่มีรสชาติอยู่แล้วแม่
อืมมันก็มีมันหอมข้าวเบื่อเนาะ
ไม่กัดทำไม พริกแดงห้าเม็ดนับกับพร้อมกับฉันวัน
วันทู
เมื่อวาน
ชี่
แล้วก็
จะบ่ได้
อันที่สี่คือ
อิหยังล่ะ
โฟ
อิหยังบัดนี้
ก็โฟไง
โฟ
อืมแล้วก็อันที่ห้าไฟ
ไฟ
อืม
เอาใส่อีกบ่ใส่อีกวันทูจี้
six six
ซิก
six หมายถึงว่าเท่าไหร่นะ
หก
บอกว่าแม่ six เท่าไหร่นะ หก ไม่แน่ใจบอกว่าห้าหรือว่าหก หก
เออ
ปลาปลาร้าใส่เอาน้ำใส่มันคนๆให้มันแตก
แล้วไป โอ้มันเดือดแล้วสมเยง
โอ้ยเป็นเสือกเนาะแม่เชื่อปะปลาร้า
ปลาแดก
แม่
นะ
มันก็ปากมาอีกแล้วอ่ะ
เอาใส่เดี๋ยวมันร้อนด้วยนะ
บอก แม่ก็เป็นห่วงของกิน
เอาใส่
แม่ก็อยากจะรีบทำกับข้าวแล้วก็กินโอ้ย
จะน้อยแซ่บน้อย
ชูรสอยู่ใส่เนาะ
แต่ละแซ่บหลาย
ใส่รสดี นะแม่เนาะ
คือเอามือไปเช็ดส่ง
เราก็เป็นเชฟอยู่แล้วนะแม่เนาะเราไม่มีเวลาไปล้างมือเนี่ยเนาะบางทีเราว่าไปขี้เสร็จแล้วก็ล้างถ้วยถึงไปไปทำกับข้าวต่อนะแม่เนาะ
เสร็จรถ เสร็จรถกลไผกลมันจิ้มดูสิโอ้ไปเอา
คุณอา
ไปเอาไปตู้กันเด้อ ทางนี้เรื่องนี้มาช่วยกันเก็บ
โอ้ยผักอีตูน้ำ
น้ำนี่ หอมนะแม่เนาะ
พอแล้ว
หอมมากเลยสมหญิงหอมมาก
ไปล้างใส่หม้อ
แค่ใส่ผักอีตู่นี่นะ
ใส่อีตูแล้วก็แซ่บโอ้ยทายยากไหม
รู้เรื่อง
เก็บแล้วน้ำมาใส่
อุ้ยสะอ่อนเฮ็ดพอดิ
แซ่บป่ะโอ้เป็นแต่แซ่บใช่ไหมล่ะ เป่าสักก่อน เข้ม
อืม
เข้มบ่
มันเผ็ดอย่างเดียวไม่มีรสชาติเลยอ่ะ
เอา ทำไมมันจะไม่มีรสชาติแม่ว่า
เพิ่ม
ปากใส่
น้ำปลาเพิ่ม
อู้
โอ้เข้มบ่บัด
น้ำปลาเต็มแล้วน้ำปลาเต็ม
ปรุงได้
อืม
ไม่พอก็ปรุง
ว้าย
เฮ้ย
ปรุง
ว้าย
เฮ้ย ของมือใส่เด้ ขออนุญาตนะคะ
ซิมไหมซิมไหม
ซิมหลายๆนะซิมหน่อยๆมันก็รู้รสเลย
อืม
ได้แล้วแม่ว่า
อืม
ปิดไว้ก่อนนึ่งข้าวข้าวร้อนๆจะได้แซ่บๆ
เราให้ข้าวนึ่งก่อนจะได้กินแซ่บๆ
อืมหนึ่งเขาก้อนห้อน
ผักกองจ้ะ
แม่ ข้าวเหนียวมันไม่เสียหรอแม่
ไม่เสีย
เอามันก็เย็นแล้วนี่
เย็นก็ไม่เสีย
แม่อุ่นแบบนี้ได้กี่รอบอะ
สองรอบ
วันละกี่ครั้ง
วันละสองครั้ง
วันละสองครั้งกี่วัน
วันหนึ่ง
วันเดียวอืมโอเค
แม่ คันตุ๊กตาเป็นแม่เนี่ยตุ๊กตาสิฝ่ามือใส่ <laughs>
อ่ะ ไปตั้งไฟ
ฮะ ไปตั้งไฟ
ตั้งหม้อใส่ในหม้อ
ได้จ้า หาก่อน
พอเขาแล้วๆนี่มาไปทรายแล้วๆ
ได้ใจแม่
อะไร เฮ็ดอิหยังล่ะนายนักกีฬา
เฮ้ยแม่ อืมแม่ถามหน่อยสิทำไมก็ต้องมา เอียง
เส้นอีอย่างนั้นหยิบออก
เส้นเอียง
หัวมันขาดใส่
หัวมันขาดเนาะ
อืม
แม่ทำไมกูลงเป็นเวลาที่เราก็ทำให้มันห้อนใช่ไหมห้อนเสร็จแล้วก็ทำไมก็ต้องมันอ้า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 อย่างนี้เลยอ่ะเพราะอะไร
เออกะมันร้อนกะมันเย็นจังหน่อยมันกะมันก็บ่เหนื่อย
อ๋อเราก็ทำให้มันร้อนแล้วก็อ้ามันแล้วทำให้มันเย็น
ใช่
ก็ทำให้มันร้อนทำไมคะ
ก็ทำมันร้อนมันนิ่มไง
ทำไมไม่นิ่มทำไมมันไม่ร้อนนะไม่นิ่ม
มันไม่นิ่มนะมันร้อนน่ะ
มันร้อนแล้วเรียบร้อยใช่ไหมเรามามันอ้ามันนะทำให้มันเย็นเพราะอะไร
ให้มันเย็นก็ให้มันให้มันชืดชืด
อะไรนะ
มันจะมันมันจะ <laughs> เอาใส่อันมันสิแห้งเพราะอะไรจะซอลาย
ไม่ก็จริงๆอยากรู้ว่าทำไมเป็นแบบนี้
มันจะไปชืดๆไง
ก็ซื่อๆก็ทำให้มันก็ซื่อๆอยู่แล้วอ่ะตัวเองก็ทำให้มันร้อนอะไรนะ
จิกเหนื่อยๆ มันจังบ่เหนื่อย
อืม
สิว่าจังได
ก็สิบอกจังใด
ไปไปตักแกงเลยแล้วหิวหิวหิว
มันเมื่อย
โอ๊ยไป
อุ้ยหิวข้าวไรป่ะแม่
โอ้ยหิวแล้วเนาะเพื่อสิมาถาสมหญิงนะ
ผมแยงอะ เร็วเร็วได้ใจแม่ แม่หิวข้าวอีแม่ อีแม่ อีแม่อีแม่อีแม่
มาแล้วคงแสบมาแล้ว
ใกล้กันแล้วใกล้ๆกัน
เฮ็ดปอกกับเฮีย
โอ้ยไม่ได้แสบซะเนาะ
ก็เอาซ่อนไงแหละ
ซอนหน่อยมันบ่เป็น
จะล้ม
feeling ใช้ซอนนั้นเนี่ยจะได้ได้
ปากเอาลูก
feeling นะแม่
อู้เป็นแต่แสบเนาะ
เอลี
กินก่อนเด้อ
มาก่อนที่จะกินขออนุญาตซ้อนก่อนซอนซ้อนก่อนหนึ่งสองสาม
อ่ะส่วน หนึ่งสองสาม
หมดซอนเลยแม่ถามหน่อย อันนี้ค่ะ
เยอะกันอย่าเขาเข้าปาก
ไม่กินไปก่อนไม่เป็นไรค่ะบวาดอก เออแม่ถามหน่อยอันนี้เป็นของโปรดคนอีสานใช่ไหมคะเขาบอกว่าของแซ่บอันนี้กินได้ปีละครั้งแมนบ่
แมน ปีละครั้ง
อ๋อเหรอก็ดำดำขนาดนี้มันไม่น่ากินเลยถ้ามันเป็นของโปรดของอีสานอ่ะ
ก็มันอร่อยเนาะ
มันอร่อย
มันเป็นมันมันมันเป็น
แม่เชื่อป่ะไม่เคยกินเลยอ่ะอันนี้ครั้งแรกในชีวิตที่สมที่กำลังจะกินนะเชื่อป่ะ
ลองชิมดิ ลองชิมแล้วมันจะอร่อยไหมชิมดูกลัวทำไมแม่กินละก่อนนะนี่
กลัวกลัว มากลัวติดใจ แม่ขออนุญาตกินก่อนนะ
จ้า
ขอให้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับร่างกายฉัน
จ้า
สาธุเด้อ
สาธุ แสบๆเด้อ
นั่นคืออะไร
มันก็ต้อง slow motion ไงเข้าใจปะ
กินก่อนสิ
ได้จ้ะ
อืม มันเหนียวไหมถ้าลูกไหนเหนียวเหนียวแสดงว่ามันแก่
ถ้าไม่แกไม่ดำ
อืม
มันแก่ไม่แก่มันจะขาว
บางทีมันสีชมพูด้วยเนาะ
อืมใช่
เนาะ
สมหญิงอะเธอนี่นะบอกอีหยังนี่เนี่ยเป็นแต่แนว
แม่
เรื่อยไป
เดียว
แม่แล้วก็พูดแต่แล้วก็พูดซื่อๆนะไอเนี้ยคิดไปเองเนาะไม่ได้ว่าเธอ
เลยอ่ะ
แซ่บป่ะสมหญิง
อืมอยากรู้จริงๆมันมีอะไรข้างไหนแม่ โอ้ย ดำปีเลย พระเจ้ารู้อะแล้ววัฒนาดำๆไอ้พวกดำๆส่งมาให้เรากินอย่างเดียวอะ
ไม่ได้กินสาใจโดนแล้วได้นี่ย่ามอยู่กรุงเทพนี่นะถ้วยหนึ่งหน่อยๆนึง
อันนั้นก็แพง
ถูกที่สุดคือไปเก็บเองไม่ใช่ซ่อนตัวเอง
เกรงใจให้มันหมด
อืม แล้วมันเนาะตัวปลาจอมมามันดำมากอะค่ะ
คำเดียวเลย
คุณอะ ดำปีแล้วค่ะ
จำ
อืมสมหญิงชอบของดำๆ
แต่ก่อนจะชอบจะเปลี่ยนใจแล้วแม่
เดี๋ยวไม่ทำ
อยากได้ชมพูบ้าง
เดี๋ยวไม่ได้แล้วเรียนไปแล้วนะแม่เนาะ
เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ละ
ทำไม
ไม่ให้เปลี่ยน
ไม่ให้เปลี่ยนถ้าเปลี่ยนอะไรเกิดขึ้น เงียบกิ๊บ
อ่ะ